สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางบุบผาแย้มชุติจากวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู ผู้วิจัยได้ทำการนำเสนอในเรื่องการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิดเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้นของนักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาช่างสำรวจวิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านครู วัตถุประสงค์เพื่อหาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิดเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80 ต่อ 80 2. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นปวช.ปีที่ 1 ในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้นก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิด 3. เพื่อศึกษาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนปวช.ปีที่ 1 ในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้นก่อนเรียนและหลังเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิด กรอบแนวคิดงานวิจัยตัวแปรต้นการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิดตัวแปรตามข้อที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการสำรวจเบื้องต้น 2. ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้น สมมุติฐานข้อที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระดับปวช.ปีที่ 1 สาขาช่างสำรวจในรายวิชาสำรวจเบื้องต้นหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ 0.05 2. ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนปวช.ปีที่ 1 สาขาช่างสำรวจในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้นหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 1. ประชากรที่ใช้ได้แก่นักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านครูระดับประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 1 จำนวน 123 คนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 2. กลุ่มตัวอย่างได้แก่นักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านครูระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 กลุ่ม 711 จำนวน 34 คนที่ลงทะเบียนเรียนวิชาการสำรวจเบื้องต้นในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ซึ่งผู้วิจัยได้กลุ่มตัวอย่างมาโดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล แผนการจัดการเรียนรู้ใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิด 2. แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. การวัดความสามารถในการคิดวิเคราะห์สถิติที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์ข้อมูล 1. หาค่าสถิติพื้นฐานโดยได้แก่ค่าเมนส่วนค่าเบี่ยงเบนตามมาตรฐาน 2. เปรียบเทียบคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยการแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิดก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ T-test ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่ 1 การวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิด จากตารางที่ 1 พบว่าความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นปวชปีที่ 1 ด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถามกระตุ้นความคิด หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ .05 ตารางที่ 2 การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนปวชปีที่ 1 ก่อนเรียนและหลังเรียน ด้วยแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิด จากตารางที่ 2 นักเรียนพบว่าแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ .05 ตารางที่ 3 การเปรียบเทียบความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนปวชปีที่ 1 ก่อนเรียนหลังเรียนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิด จากตารางที่ 3 จะพบว่านักเรียนที่เรียนด้วย การจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ .05 สรุปผลข้อที่ 1 ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิด มีประสิทธิภาพ E1 เท่ากับ 87.81 และประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ E2 เท่ากับ 87.43 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ 80 ต่อ 80 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนปวชปีที่ 1 ในรายวิชาสำรวจเบื้องต้น เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิค การใช้คำถามกระตุ้นความคิดหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ .05 3. ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ชั้นปวชปีที่ 1 ในรายวิชาการสำรวจเบื้องต้น ด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิจัยเป็นฐานร่วมกับเทคนิคการใช้คำถาม กระตุ้นความคิด สูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ .05 ผู้วิจัยขอขอบคุณค่ะ